มาข่าวนี้กันบ้างดีกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยเช่นกัน
พูดถึงหนังไทยก็นี่เลยคนนี้เพิ่งหนังไทยกันเพิ่งฉายกันอยู่
ก็ใช่ก็เพิ่งหนังไทยมันใช่ค่ะแต่ว่าล่าสุดที่ผ่านมาก็มีเรื่องฉาวโฉ่พูดงี้เลยแล้วกันเนาะล่าสุดก็คือครูเทียมที่เขาก็บอกว่าได้ไปล่วงละเมิดเด็กอายุสิบหกนะคะตอนนี้เขาก็ดำเนินคดีกันอยู่แต่ว่าเขาก็ไปถามถึงคุณเอกชัยที่อยู่คนในวงการเดียวกันเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันนะคะคุณเอกชัยเขาก็ได้พูดว่าเขาไม่อยากยุ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถามว่าเป็นเพื่อนก็คือเขาก็คุยกันปกติแหละแต่ว่าเรื่องนี้ก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวก็ให้เขาเคลียร์กันเอาเองเนาะ
อืม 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 เออ อืม เออ อืม อืม
แล้วก็คุณเอกชัยเนี่ยเขาก็ได้เผยว่าไม่ได้ติดต่อกันเลยค่ะเพราะว่าโทรไปก็เป็นเสียงกลับมาว่าไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียกอยู่ขนาดนี้นะคะ
เออ
ครั้งสุดท้ายที่คุยกันก็คือนานแล้วถามว่าตอนนี้ที่ได้ยินเรื่องของข่าวครูเทียมนะคะกังวลหรือเปล่าก็เป็นห่วงบ้างเนาะเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงเอาเป็นว่าถ้าอะไรที่ทำก็รับผิดชอบตามสิ่งที่ทำกันไปนะคะ
อืม เออ
ตอนที่เราทราบข่าวเนี่ยก็ตกใจไหมเจ้าตัวก็บอกว่าผมว่าข่าวใหญ่เกินไปสำหรับเรื่องนี้เท่านั้นเองผมไม่อยากจะพูดเรื่องราวส่วนตัวเพราะว่าวันที่เวลาอยู่ในห้องอ่ะถ้าใครรู้อ่ะก็ต้องนะคะตามไปดูกับเขาเนาะเวลาที่อยู่ในห้องส่วนตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นเราอย่าไปตอบเรื่องราวส่วนตัวของคนเขาเลยนะคะที่มันเป็นเรื่องราวของเขาส่วนตัวที่รู้จักครูเทียมเนี่ยครูเทียมเขาก็เป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนดีด้วยอืม
อืม เออ เออ คือถ้าเรามองในมุมมองการไปสัมภาษณ์และพี่เอกชัยตอบแบบนี้นะ
ค่ะ
พี่เอกชัยพูดดีนะพี่เอกพูดดีมากๆพี่เอกบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาและมันเป็นเรื่องในห้องส่วนตัวด้วย
ใช่ อืม ใช่ จริง
ฉะนั้นเราไม่ได้อยู่ในห้องกับเขา
จร
เราตอิบไม่ได้
ง ใช่ค่ะก็
ถ้าตอบไปแล้วเพราะ มันถ้ามันพูดไป
มันไม่ใช่ในสิ่งที่มันเป็นอยู่ในห้องเท่ากับพูดไปมันก็เท่านั้นแล้วก็มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ใช่ความจริงอะไรหลายอย่างเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าในห้องนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ใช่ เออ คือเหมือนกันเวลาเรา เรารู้จักใครแล้วคนใกล้ตัวเรามีเรื่องมีราวมีข่าวอะ
อืม
เราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ใช่
นะอันนี้ก็ต้องเนี่ยพี่เอกชัยพูดดีมากอันนี้ชอบชอบช่อบ
เนาะ ใช อ่ะก็เดี๋ยวมารอติดตามกันว่าข่าวจะคืบหน้ายังไงนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แล้วกันเนาะ
ใช่ ครับผมอ่ะ
ค่ะ